แต่พี่จะบอกให้นะคะน้องๆจุดเปลี่ยนของคนเราพอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยถ้าเราเจอคนดีชีวิตเราจะดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องๆเจอแฟนที่ไม่ดีเจอคนที่ไม่ดีในชีวิตมันจะฉุดชีวิตเราลง แฟนพี่สมัยนั้นเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เท่เป็นพวกเพื่อชีวิตมีวันหนึ่งมีผู้หญิงโทรมาเขาบอกว่าสวัสดีค่ะอันนี้เป็นเมียพี่นะคะหนูกำลังท้องลูกของเขาอยู่ค่ะ ช็อก ในที่สุดก็ต้องเลิกกันปัญหาชีวิตมันหนักขึ้นนะหนึ่งคือหนี้สินพ่อแม่ สองคือหนี้สินเราไปเช่าบ้านคนอื่นอยู่เขาก็ไล่ออกจากตรงนั้นนะคะไม่มีตังค์ให้เขาอะพี่ต้องขนของที่เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ทำงานอีเวนต์เนี่ย ขนไปไว้ในคอนโดซึ่งตอนนั้นเราซื้อคอนโดแล้วเชื่อไหมว่าคอนโดที่ซื้อเราก็ไม่มีเงินผ่อน จำได้ว่าคืนนั้นฝนตกหนัก แฟนทิ้ง แม่โทรมาว่าไงรู้ไหม ไหวไหมถ้าไม่ไหวกลับบ้านนอกลูกสาวคนเดียวแม่เลี้ยงได้ เราก็บอกแม่ว่าโอเคเราไหว พอวางโทรศัพท์เสร็จจำได้ว่าร้องไห้โฮเลยนะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะต้องยังไงต่อชีวิตจะฆ่าตัวตาย จะไปต่อ จะกลับบ้านนอกหรือจะเอายังไงดี ที่โดนแฟนทิ้งนี่เราเป็นขยะเลยนะ เราเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าเลย แล้วคนเราเนี่ยนะคะพอมันจะเปลี่ยนได้มันแค่นี้นะมันแค่ดีดนิ้ว พี่ก็เลย ลุกขึ้นแล้วบอกกับตัวเองว่าไม่เอาละกับชีวิตบัดซบไม่เอา แล้วชีวิตที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่มันแย่อย่างเงี้ยเพราะใคร ตัวเรา ชีวิตที่มันแย่ไม่ว่าจะเป็นชีวิตใครมันอยู่ที่ตัวเรา เราจะสู้ต่อหรือเราจะยอมแพ้ พี่ สู้ เราจะเปลี่ยนตัวเองเราจะไม่เป็นแบบนี้เราจะต้องทำให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเราให้ได้ก็เลยเริ่มใหม่มีสมุดบันทึกเราเป็นหนี้ใครบ้าง แล้วเราต้องทำอะไรก็เริ่มจดบันทึกรายรับรายจ่าย สิ่งที่พี่จะขอสัญญากับน้องๆคือหนึ่งตั้งใจเรียนเรียนให้สูงที่สุดเท่าที่จะเรียนได้แล้วเราจะรู้ว่าการศึกษาเป็นอาวุธที่ทรงพลังสองอย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเด็ดขาด สามถ้ามีแฟนถ้าแฟนเราเป็นคนดีเขาจะพาชีวิตเราไปในที่ดีๆค่ะถ้าเมื่อไหร่เรามีแฟนที่ไม่ดี แฟนเราจะพาเราดำดิ่งทันทีนั่นคือเราจะไม่มีอนาคต